วงในมาเอง ป๊อกไม่ใช่ฮิปฮอปซุกกิ๊กแต่เป็นอีกคู่ จากกรณีที่ ป๊อกภัสสรกรจิราธิวัฒน์กับ มากกี้ราศีจิราธิวัฒน์ ถูกโยงประเด็นนักร้องฮิปฮอปซุกเมียน้อยทำเมียนางเอกจับได้ แต่ดูเหมือนว่าข่าวลือดังกล่าวจะไม่มีมูลความจริงเพราะเมื่อเข้ามาส่องในอินสตาแกรมของ ป๊อกมากกี้ทั้งคู่ก็ดูรักกันดีล่าสุดในติ๊กต็อกได้มีการแชร์คลิปของเจนจินดาได้ออกมาเผยว่า ไม่ใช่คู่ของป๊อกมากกี้แน่นอนซึ่งในฐานะที่เป็นคนในแวดวงบันเทิงได้ไปสืบมาจากคนใกล้ตัวของคู่นี้ทุกคนงงกับข่าวมากเพราะทั้งคู่ยังคงรักกันดีไม่มีมือที่สามไม่มีการซุกกิ๊กตามที่เป็นข่าวสายเดาเตรียมพุ่งเป้าไปที่คู่อื่นได้เลย และอีกไม่นานน่าจะมีเฉลยออกมาให้ได้รู้กัน